สวัสดีนะครับผมมาพบกับครูแบงค์อีกเช่นเดิมนะครับผมวันนี้เราก็มาเรียนคณิตศาสตร์กันนะครับผมอ่าเดี๋ยวแบงค์เปิดสไลด์แป๊บนึงอ่ะวันนี้เราขึ้นบทใหม่แล้วนะครับผมก็คือเรื่องพหุนามเนาะได้หลุดพ้นจากเลขยกกำลังสักทีนะครับผมอ่ะในเรื่องพหุนามเสร็จปุ๊บเนี่ยในเรื่องพหุนามเราไปรู้จักกับพหุนามกันก่อนนะครับผมก่อนจะไปพหุนามเนี่ยเราต้องรู้จักเอกนามก่อนพหุเนี่ยมันแปลว่ามากนะครับส่วนเอกเนี่ยมันแปลว่าหนึ่งนะครับผมอ่ะเป็นความรู้ทางด้านภาษาไทยนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเราจะรู้สิ่งจำนวนมากๆได้เนี่ยเราก็ต้องรู้ตัวที่มันมีตัวเดียวก่อนนะครับผมอันนี้เป็นความรู้เด็กม หนึ่ง เลยนะครูแบงค์น่าจะเคยสอนไปแล้วหรือเปล่านะครับผมอ่ะเราไปดูกันก่อนว่าเอกนามเนี่ยมันคืออะไรนะครับผมเอกนามเนี่ยตามนิยามของมันเลยนะครับผมก็คือตัวเลขที่คูณอยู่กับตัวแปรนะครับผมโดยที่ตัวแปรนั้นน่ะจะมีเลขชี้กำลังอ่ะเป็นจำนวนเต็มบวกหรือศูนย์เท่านั้นเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยจริงๆตัวบางตัวเนี่ยเราเคยผ่านมาแล้วแต่เราไม่รู้ชื่อเรียกมันเฉยๆว่าชื่อเรียกของมันเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมอ่ะจำนิยามตัวนี้เอาไว้ดีๆนะครับผมว่าเอกเอกนามของเราเนี่ยมันหน้าตาประมาณนี้นะครับผมอ่ะเนาะอ่ะไปดูตัวต่อไปนะครับผมขึ้นมาสิเฮ้ยเมื่อกี้ก็ขึ้นมาแล้วงอแงอ่ะนะครับผมอ่ะเอกนามเนาะเรามาดูพิจารณากันแต่ละตัวว่าตัวไหนที่เป็นเอกนามบ้างนะครับผมอ่ะมาดูกันก่อนเลย ห้า เอ กำลังสองนะครับตามตรงตัวเลยตัวเลขคูณอยู่กับอะไรเอ่ยตัวแปรนี่ไงตัวเลขคูณอยู่กับตัวแปรนะครับผมก็คือถ้าเกิดมันติดชิดกันอย่างเงี้ยติดชิดกันนะครับผมก็คือการคูณกันนั่นเองนะครับผมอ่ะอันนี้เป็นเอกนามไหมอย่าลืมอย่าลืมนิยามตัวข้อนี้สำคัญนะเลขชี้กำลังของเขาเนี่ยครับผมจะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกหรือศูนย์เท่านั้นเนาะอันนี้เลขชี้กำลังของเขาก็คือยกกำลังสองเนาะอันนี้เป็นจำนวนเต็มบวกแสดงว่าอันนี้เป็นเอกนามนะครับผมอ่ะต่อมาลบ k f กำลังสามนะครับผมอ้าวเอาแล้วนะเขาบอกว่าอันนี้เป็นเอกนามไหมให้เทาให้เดาให้เทาคืออะไรให้เดานะครับอ่ะหลายๆคนอาจจะคิดว่าครูเนี่ยตัวเนี้ยมันมีลบอยู่มันอาจจะไม่เป็นก็ได้เพราะเขาบอกว่าเป็นต้องเป็นจำนวนเต็มบวกที่เป็นจำนวนเต็มบวกจริงๆมีแค่ตัวนี้นะลูกเลขชี้กำลังนะครับผมอันนี้ใช่เลขชี้กำลังไหมไม่ใช่เนาะอันนี้เขาบอกเพียงแค่ว่าเป็นตัวเลขเท่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวเลขของเราเนี่ยอะไรก็ได้อะไรก็ได้เลยจริงๆนะครับผมคูณอยู่กับตัวแปรตัวแปรเขาก็ไม่ได้บอกซะหน่อยว่าต้องเป็นตัวเดียวนะครับผมตัวแปรมันอาจจะมีสองตัวก็ได้เนาะแต่ว่าทุกตัวเนี่ยมันจะต้องมีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกหรือศูนย์เท่านั้นเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ยังอยู่ในขอบข่ายที่เป็นเลขเอ้ยเป็นเอกนามนะครับผม เนาะอ่ะต่อมาเอาแล้วเศษสิบสาม d กำลังสองส่วนยี่สิบนะครับแบบนี้ถ้าครูแบงค์เขียนแยกย่อยแยกย่อยออกมาเนี่ยมันก็จะได้เป็น สิบสามส่วนยี่สิบนะครับผมคูณ อยู่กับ d กำลังสอง ตัวนี้ก็คือตัวเลขใช่ไหมเนาะนะครับผมอันนี้ก็คือตัวแปรกำลังของเขาเนี่ยติด กำลังของเขาเนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกใช่ไหมครับเพราะนั้น ยังอยู่ในยังอยู่ในขอบข่ายที่มันยังเป็นเอกนามอยู่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยังเป็นเอกนามนะครับผม อ่าครูอันเนี้ยต้องไม่ใช่แล้วต้อง ต้องเป็นอย่างอื่นแล้วที่ไม่ใช่เอกนามแล้วพอนี้มีแค่ยี่สิบตัวเดียวนะครับผมอ่ะครูแบงค์จะอธิบายอย่างนี้ถ้าเราเจอตัวเลขแบบนี้นะครับผมครูก็มันยังอยู่ในขอบข่ายที่ยังเป็นเอกนามนะครับหลายๆคนอย่างทัศนัยก็จะหาว่าครูมันจะเป็นเอกนามได้ยังไง นะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวแปรนี่อ่ะเดี๋ยวแบงค์จะเขียนรูปอันนี้ให้ดูนะครับผมยี่สิบ คูณอยู่กับ a กำลังศูนย์นะครับผม a กำลังศูนย์ของเราเนี่ย อะไรก็ตามกำลังศูนย์เนี่ยครับผมมีค่าเท่ากับอะไร มีค่าเท่ากับหนึ่งใช่ไหมเอ่ยนะครับเมื่อมันมีค่าเท่ากับหนึ่งแบบนี้ปุ๊บ ก็จะเขียนให้อยู่ในรูปอีกอันหนึ่งก็คือยี่สิบคูณ หนึ่งเท่ากับอะไรเอ่ยเท่ากับยี่สิบนะครับเพราะฉะนั้นยังอยู่ในยังอยู่ในขอบข่ายที่ยังเป็นเอกนามไหม ก็ยังอยู่ในขอบข่ายที่ยังเป็นเอกนามได้นะครับผมเพราะว่าตัวแปรมันยกกำลังศูนย์นี่ไงตามนิยามเลขชี้กำลังต้องเป็นจำนวนเต็มบวกหรือศูนย์เท่านั้น นะครับผมอ่ะยังอยู่ในขอบข่ายที่ยังเป็น ครูอันเนี้ยข้อต่อไปเนี่ยไม่เป็นไม่เป็นชัวร์ๆเพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวนี้นะครับผมกำลังมันติดลบแต่แต่นะครับเพราะว่าแต่ดูดีๆกำลังมันอยู่ด้านล่างใช่ไหมลูกกำลังมันอยู่ด้านล่างเพราะนั้นตามนิยามตามนิยามนะครับผมตามนิยามของ a กำลัง เอ่อ a กำลังลบ n เนี่ยจะเท่ากับหนึ่งส่วน a กำลัง n ในทางกลับกันถ้ากำลังมันเป็นบวกอยู่เนี่ยครูแบงค์เขียนอยู่ในรูปนี้ได้ไหม สอง c กำลังสองถ้าครูแบงค์ตบกำลังตัวเนี้ยตบเลขก้อนล่างเนี่ยให้มาอยู่ด้านบนนะครับผมก็จะได้เป็นคูณอยู่กับ b กำลังสอง นั่นเองเพราะว่าอะไรกำลังมันติดลบตบขึ้นมาข้างบนมันก็เป็นกำลังมันก็จะเป็นบวกเพราะฉะนั้นอยู่ในขอบข่ายของเอกนามไหมบอกว่าข้อนี้ก็อยู่นะครับผมฉะนั้นเรื่องของสมบัติเลขยกกำลังเราต้องจำไว้ให้แม่นนะครับผมเพราะไม่งั้นอาจจะตอบผิดได้ว่าอะไรคือเอกนามอะไรคือพหุนามนะครับผมอ่ะต่อมาเมื่อ ข้อก่อนหน้านี้คือมันเป็นเอกนามทั้งหมดแล้วใช่ไหมเรามาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับผมอ่ะ ตัวอย่างนี้อ่าอันนี้ไม่ต้องดูอะไรเยอะเลยกำลังมันติดลบใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่เอกนามนะครับผม ลบสิบสองเอาแล้วลบสิบสองนี้เป็นเอกนามไหมเอ่ยครูแบงก์ก็ยังตอบอยู่เชื่อมั่นคำเดิมว่ามัน เป็นเอกนามนะครับผมเขาบอกว่าเป็นตัวเลขใช่ไหมตัวเลขเนี่ยมันสามารถติดลบได้ไหมเหมือนในอย่างตัวอันที่หนึ่งเมื่อกี้นะครับผม เนาะ ตัวเลขสามารถติดลบได้นะครับผมมีแค่เลขชี้กำลังเท่านั้นที่ไม่สามารถติดลบได้นะครับผมจะใช้เคสเดียวกับอันนี้เลย นี่ตัวนี้ก็จะใช้เคสเดียวกับตัวนี้นะครับผมเนื่องด้วยตัวแปรของเขาเนี่ยมันกำลังเป็นศูนย์กำลังเป็นศูนย์มันก็กลายเป็นหนึ่งเหมือนเดิมเลยนะครับผมจะใช้กรณีเคสเดียวกัน นะครับผมอันนี้เป็นเอกนามไหมข้อนี้ถ้าดูผิวเผินเนี่ยแบบนี้มันอาจจะ เป็นเอกนามนะครับผมแต่ครูแบงค์ขอยืนยันเลยว่ามันไม่ใช่เอกนามเพราะว่าอะไรเมื่อเราตบก้อนนี้เนี่ยขึ้นมาไว้ด้านบนนะครับผมตบก้อนนี้ขึ้นมาไว้ด้านบนเนี่ย มันก็จะอยู่ในรูปสาม คูณ สอง ดี กำลังมันเป็นบวกใช่ไหมลูกตบขึ้นมากำลังมันก็ต้องติดลบเพราะฉะนั้นเมื่อกำลังติดลบเนี่ยผิดเงื่อนไขนี้แล้วใช่ไหมเลขชี้กำลังเนี่ยจะต้อง เป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้นนะครับผมผิดเงื่อนไขนี้แล้วเพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็ไม่ใช่เอกนามนะครับผมอ่ะยิ่งข้อนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยเพราะเห็นไหมว่าตัวนี้ก็กำลังติดลบตัวนี้ก็กำลังติดลบนะครับผมอันนี้ก็ไม่ใช่เอกนามนะครับผมอ่ะแบบนี้ล่ะครูถ้ามันเป็นกำลังซ้อนกำลังแบบนี้นะครับจะทำยังไงถ้าเป็นกำลังซ้อนกำลังแบบนี้นะครับผมเราก็จัดการ แปลงเขาเนี่ยครับผมให้อยู่ในหน้าตาปกติเนาะก็คือเอาสามเนี่ยคูณเข้าไปในวงเล็บเลยก็จะได้เป็น ลบห้ากำลัง สามนะครับผมเอาสามคูณกระจายเข้าไปในทุกตัวตามสมบัติของ a กำลัง n ทั้งหมดกำลัง m ก็จะเท่ากับ a กำลัง m คูณ n แบบนี้นะครับผมอ่ะตัวต่อมา คูณอยู่กับอะไรเอ่ย b กำลังสองคูณสามนะครับผม ก็จะได้เป็น ลบห้านะครับ กำลังสามคูณอยู่กับ d กำลัง หกนั่นเองเพราะฉะนั้นไม่มีกำลังตัวไหนเลยที่ติดลบฉะนั้น ตัวนี้ก็ยังเป็นเอกนามนะครับผมอ่าเป็นยังไง นะครับผมสำหรับวันนี้ครูแบงก์ก็ไม่มีการบ้านนะครับผมก็ให้ทุกคนพักผ่อนวันหนึ่งนะครับผมสำหรับใครที่ยังทำการบ้านไม่เสร็จอย่าลืมเคลียร์การบ้านด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ครูแบงก์ก็ขอตัวลาไปก่อนมาแล้วนะครับบ๊ายบาย